นุ้ย สุจิรายังตกใจ เผยคำที่เอ้ ชุติมาเรียกพ่อแม่ฟร้องศุภกิจค่ะ วันที่ 3 กรกฎาคม 66 เอ้ ชุติมาและฟร้องศุภกิจอดีตแฟนหนุ่ม พร้อมด้วยคุณแม่ของฝ่ายชาย ออกมาในรายการโหนกระแส หลังฟร้องออกมาแฉเอ้ ชุติมาใช้ชื่อซื้อบ้านซื้อรถไม่ยอมจ่ายจนโดนยึดติดแบล็คลิสต์ค่ะ โดยในช่วงแรกของรายการมีการพูดถึงปัญหาเรื่องบ้าน โดยตอนหนึ่งของรายการบรรยากาศค่อนข้างเดือด เมื่อมีการพูดคุยในเรื่องของบ้าน โดยฟร้องบอกว่าทิ้งบ้านทิ้งรถไว้ให้เอ แล้วตัวเองกลับไปอยู่บ้านที่กาญจนบุรี ซึ่งเอได้พูดขึ้นมาว่าเอาความจริงแล้วเออยู่ในบ้านนั้น เอเป็นคนผ่อนบ้าน ดาวบ้านทุกอย่าง แล้วเอเป็นคนออกจากบ้าน เพราะทนพฤติกรรมของเขาไม่ไหว เลยขอเลิกออกจากบ้าน 3 เดือน โดยไม่กลับไปบ้านนั้นเลย ขอให้เขาอยู่ที่บ้านนั้นที่เราซื้อด้วยกัน แต่เป็นเงินของเอ และเอยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟอีกค่ะ ซึ่งทางด้านของแม่ฟรองก์ก็พูดแทรกขึ้นมาว่า คุณเป็นคนเขียนมาวันนั้นเอง เราอยู่เหนือ คุณมาบอกว่าช่วยกรุณาเอาลูกกลับบ้านด้วย ฉันไม่เอาแล้ว คุณจะมาพูดยังไงว่าฟรองก์อยู่ที่บ้านคุณ 3 เดือน แล้วคุณไล่วันนั้นเลย คุณอย่าสตอ อย่างนี้ เอจริงๆแล้วคุณสตอนะเนี่ยนอกจากเอชุติมายังได้แฉอาชีพของฟรองก์ศุภกิจที่ทำหลังเลิกกับตน ซึ่งทางด้านเอชุติมาได้แฉฟรองก์ว่าทำงานบาร์โฮสหลังเลิกกันแต่ฟรองก์ศุภกิจกล่าวว่าที่ไปทำก็เพราะต้องหาเงินมาจ่ายหนี้ ซึ่งล่าสุดเอชุติมาไปออกรายการคุยแซบโชว์เล่าทั้งน้ำตา จุดที่ตัดสินใจบอกเลิกฟรองก์เอออกรายการคุยแซบโชว์ และเดินออกจากบ้านทันทีที่ตัวเองดาวและผ่อนมาโดยตลอด คือมีวันหนึ่งตนต้องนั่งรอฟรองก์กลับบ้าน นั่งอยู่ตรงฟุตบาทหน้าบ้าน จนสว่างคาตาแดดส่องและยังไม่กลับเอจึงคุยกับตัวเอง เราทำไปเพื่ออะไร ชุติมากำลังทำอะไรอยู่ พอแล้วจึงตัดสินใจออกมาทันทีค่ะ ซึ่งทางด้านคุณแม่ฟรองก์ได้ตอบว่าตรงที่ชอบเขาตรงที่จริงใจเป็นคนดีเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถสอนลูกของเราได้ และแนะนำในทางที่ดีเปรียบเสมือนเป็นผู้ปกครองคนหนึ่ง ฝากฝังฝากลูกเอาไว้ได้พร้อมกับอวยพร ขอให้พี่เอกับฟรองรักกันนานๆ อย่าทะเลาะกัน และฝากให้พี่เอช่วยดูแลลูกด้วย เพราะมั่นใจว่าพี่เอจะดูแลฟรองได้ดีค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านนุ้ยสุจิราได้ถามต่อว่าเขาจะแต่งงานกันแล้วคุณแม่ว่ายังไง ทางด้านเอชุติมารีบพูดขึ้นมาว่ามั่นก่อนค่ะน้องวันน้องนาด ซึ่งทางด้านนุ้ยสุจิราฟังแล้วยังอึ้งหลังได้ยินคำสรรพนามเอชุติมาเรียกพ่อแม่ฟร้องศุภกิจค่ะ